น้ำมันมันเป็นต้นทุนหลักของรถสองแถว ตอนนี้ค่าน้ำมันมันถูกลง พอต้นทุนมันต่ำกำไรมันก็เลยมากขึ้น ก็ลดค่าใช้จ่ายได้เยอะอยู่นะ ก็เหลือเงินเก็บมากขึ้นอีกหน่อย ก็ขอบคุณนายกนะครับ ที่ช่วยลดค่าน้ำมันให้
ผมว่านายกเขาแก้ปัญหาเร็ว สามเดือนทำอะไรตั้งหลายอย่าง
ค่าแก๊สค่าน้ำมันเนี่ยมันเป็นต้นทุนหลักเลยนะ คนขายของกินจะรู้ว่าค่าแก๊สมันถูกลงเยอะ เดือนเดือนหนึ่งก็ประหยัดหลายพันอยู่กำไรก็เยอะขึ้น
ขายของชำอ่ะกำไรมันได้น้อยขวดละบาทสองบาท พอค่าไฟมันลดอ่ะ มันก็พอช่วยได้ค่ะ
ประหยัดค่าเดินทางได้เยอะเลยค่ะ ปกติหนูอะขับรถ แล้วก็ค่าน้ำมันเดือนหนึ่งอะหลายพัน หนูว่ามีอีกหลายคนนะคะที่ตัดสินใจแบบหนู
จริงพี่อันนี้คือหนูได้ประโยชน์ที่สุดแล้ว ก็คือเลิกขับรถไปทำงานเลยตั้งแต่สายสีแดงมัน ยี่สิบ บาทตลอดสายอ่ะ
ผมเรียนสายเทคครับ ก็อยากทำงานกับบริษัทต่างชาติแบบใหญ่ ๆ ดัง ๆ เลยอะพี่ พวก Microsoft แล้วก็ Google อะไรอย่างเงี้ยพี่ ก็เห็นว่ารัฐบาลจะเอาบริษัทต่างชาติเข้ามาลงทุนในประเทศไทย ทีนี้ก็เข้าทางเลยครับ เพราะยังไงเขาก็ต้องจ้างพนักงานในไทยอยู่แล้วครับ ถ้านำบริษัทเทคใหญ่ๆเข้ามาพี่ ผมมองว่ามันก็เหมาะกับสายงานอาชีพผมนะ แล้วก็เป็นภาพลักษณ์ที่ดีให้กับประเทศด้วย
ผมอยากให้มาเปิดแถวๆนี้เลยแถวใจกลางเมืองเลย เพราะเศรษฐกิจจะได้ดีขึ้นไง มีพนักงานโรงงานร้านค้าจะได้ขายดีขึ้น พนักงานกินก๋วยเตี๋ยวเป็ดผมก็ได้ขายได้ วันหนึ่งได้ไม่เยอะหรอกประมาณ สองร้อยชามก็พอ
เมื่อก่อนเนี่ยลำบากมากค่ะ เหมือนทำนาใช้หนี้อย่างเดียวล่ะ มีคนมาบอกป้าว่านายกจะพักหนี้ให้ป้าสามปี ป้าดีใจมาก ป้าจะได้เอาเงินไปหมุน มีเงินใช้หนี้ใช้สิน
จริงๆไม่มีใครอยากเป็นหนี้หรอก แต่มันไม่มีทางเลือก เหมือนเห็นมีนโยบายรัฐบาลเขาจะช่วยแก้หนี้นอกระบบให้นะ ก็มีความหวังว่าจะหมดหนี้เร็วขึ้น
หนี้นอกระบบก็ดอกแพงมากเลยนะคะกำไรหักแล้วอ่ะวันหนึ่งสามร้อยห้าร้อยจ่ายหนี้นอกระบบก็หมดแล้วค่ะแก้หนี้นอกระบบดีสิใครจะไม่ชอบล่ะคะถ้ารัฐบาลเข้ามาช่วยไกล่เกลี่ยหนี้ตรงนี้พี่จะได้พ้นจากหนี้ตรงนี้สักทีค่ะ
ก็ขอบคุณนายกนะคะที่ออกนโยบายดีๆ
โครงการของรัฐบาลที่ให้ หนึ่งหมื่น บาทใช่ไหมครับ ผมว่าจะเอาไปซื้อแพมเพิร์สแล้วก็ซื้อนมให้ลูก โอ้สำหรับผมมันเยอะนะครับ เพราะว่าผมหาเช้ากินค่ำบางคนก็คิดว่าอาจจะไม่มากสำหรับเขานะครับสำหรับคนมีลูกอะมันคิดว่ามันเยอะนะ
ตั้งใจจะซื้อขนมห่อมาขายหน้าบ้านค่ะและเพื่อของแห้งมาม่าปลากระป๋องอะค่ะบ้านป้าอยู่ใกล้โรงเรียนแบบเด็กๆผ่านเยอะได้กำไรป้าก็จะเอาไปหมุนใช้นะลูก
หนูคิดว่าหนูกับแฟนก็น่าจะเข้าเงื่อนไขนะคะก็ว่าจะเอาเงินที่ได้มารวมกับเงินเก็บที่มีอยู่นิดหน่อยแล้วเอามาเปิดร้านขายของชำก็คิดว่าช่วยกันสองคนก็น่าจะสร้างอาชีพได้อยู่ค่ะ
ขอบคุณนายกนะคะที่เข้าใจคนหาเช้ากินค่ำ
ก็ติดตามอยู่นะคะก็อยากให้ช่วยเหลือประชาชนได้ลืมตาอ้าปากได้เนาะเป็นกำลังใจค่ะ
ผมก็ขอเป็นกำลังใจให้ท่านนายกนะครับในสิ่งต่างๆที่ท่านนายกพยายามที่จะทำให้กับประชาชนแต่สุดท้ายประชาชนทุกคนก็ได้รับประโยชน์
อยากให้ท่านรักษาสุขภาพนะครับ อยากให้ท่านมีเวลาพักผ่อนนะครับ ขอให้ท่านทำงานเพื่อประเทศชาติต่อไปครับ